แต่งหน้ามาขนาดนี้แล้วเครื่องสำอางก็เปลืองก็ก็ออกนิดนึง
เออ ใครแต่งหน้า
พี่พี่พร้อมไหมคะ
พจมาน
พร้อมนะคะ ไปเลยนะ
อ่ะ ไปเลยค่ะ ยังไงคะ
พี่วัดค่ะยังไงคะเมื่อคืนดราม่าห้าทุ่มค่ะ
เมื่อคืนอะไร ไม่
สตอรี่
ก็ก็
story สีส้มมาตอนห้าทุ่ม
สีส้มอีกแล้วค่ะบอ
ไม่ก็ก็ก็ตามที่เห็นนะครับก็คือมันก็อาจจะมีปัญหากันนิดหน่อยเพราะว่ามิสแกรนด์ของเราเนี่ยมันเป็นมันเป็นโจทย์ในการทำกิจกรรมร่วมกันทำไมเราต้องเสียเวลาในการเก็บตัวหนึ่งเดือนเกือบหนึ่งเดือนนะฮะแล้วก็เราต้องมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงคุณดูแม้กระทั่งแต่งหน้าทำผมของเราก็ทำทุกอย่างให้มันเป็นมาตรฐานสูงสุดเพราะฉะนั้นทุกขั้นตอนของการสำรวจว่าคุณคนนั้นพร้อมใช้หรือเปล่าใครพร้อมที่จะเป็นทีมมิสแกรนด์เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องให้ทำทุกอย่างจริงๆนะฮะแต่ว่าเด็กบางคนอาจจะแบบรู้สึกไม่ถนัดหรือไม่คุ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เราก็ต้องมีปฏิกิริยาบ้างว่าเอ้ยทำไมไม่ทำก็แค่นั้นเองเพราะยังคงยึดมั่นอยู่เสมอว่าเราต้องเป็นนางงามพร้อมใช้ไม่ใช่ผมใช้คนเดียวก็คือ
เลย
commercial ต่างๆแบรนด์ต่างๆเขาต้องพร้อมใช้ด้วยนะไม่ไม่เช่นนั้นเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าได้ไปมันก็ไม่มีประโยชน์
พี่วัดแอบตกใจไหมคะ
ก็เลยนิดนึง
แอบตกใจไหมเพราะว่ามันอยู่ดีทำไมน้องแบบถึงไลฟ์ออกมาแล้วพูดประโยคแบบนี้ออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ ก็จริงๆแล้วก็อาจจะตกใจนิดนึงแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับตกใจมากเพราะว่า character น้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วตั้งแต่ก่อนเข้ากองนะฮะก็พยายามอ่าพยายามที่จะทำให้ทุกอย่างมันมันดีที่สุดเท่าที่เราจะทำไปด้วยกันได้
อืม อืม
มันก็ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่แต่มันก็ไม่ได้ smooth เราเป็นคนพูดตรงๆมันก็ไม่ได้ smooth นักอะไรเงี้ยทาง เอ อาร์ แล้วก็ทาง chaperone เขาก็ช่วย take care ดูเป็นกรณีพิเศษอยู่แล้วครับผม
หลังจากเกิดดราม่าน้องได้มีการทักหาอะไรไหมคะพี่วัด
ตอนยังไม่ได้ทักส่วนตัวครับแต่ว่าน้องได้พิมพ์อะไรบางอย่างเราก็ได้เห็นแล้วว่าโอเคนะขอโทษนะที่ทำให้รู้สึกไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ตรงนั้นครับได้แค่นั้นแค่นั้นก็พอแล้วฮะแค่นั้นก็พอแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายเพราะตอนแรกเนี่ยมีการประชุมทีมกันตอนเที่ยงคืน
อืม อืม
ก็คือทีมคนดูแลลูกน้องผมทั้งหลายแหละประมาณสามคนแล้วก็สี่คนรวมถึงคนที่ดูแล พี ดี ด้วยเขาก็เอ๊ะจะเอาแบบไหนดีเพราะว่ามันก็มีชนวนให้คิดอยู่หลายๆครั้งอะไรเงี้ยแต่ในที่สุดเราก็คิดว่าเออไม่เป็นไรเราก็ให้โอกาสลองดูแล้วกันเท่าที่เราจะทำกันได้เท่าที่จะทำได้ครับ
อันนี้ก็คือพี่วัดได้มีการประชุมทาง พี ดี ของน้องด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
พีดี ก็ได้มีการโทรคุยแต่ผมไม่ได้คุยเองผมจะให้ผู้ช่วยผมเป็นคนคุย
อืม
นะฮะซึ่งเราก็ต้องฟังความหลายๆฝ่าย
อืม
นะผสมผสานกันไปตั้งแต่แรกๆเลยครับ
อืม
ครับผม
มันมีผลกระทบกับต่อผลิตภัณฑ์ของเรา
ไม่คือจริงๆแล้วแล้วผมว่ามันเป็นแค่เสียงเดียวนะฮะมันไม่มีผลกระทบต่อผลิตภัณฑ์เราหรอกนะฮะเอาจริงๆว่าถ้าเกิดคนใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยคนกินน้ำพริกของเราอ่ะเขาคงทราบดีนะฮะแต่ว่าสิ่งที่เรารู้สึกไม่ค่อยดีก็คือว่าอ่า loyalty ในในการใช้แบรนด์ของเรามันเป็นสิ่งสำคัญซึ่งทุกวันนี้ทุกคนก็แบบพยายามรักษาแบรนด์ให้ดีที่สุดของใครก็ของมันอยู่แล้วทีนี้แบรนด์สินค้าที่เราขายได้ค่อนข้างเยอะแล้วแล้วก็อย่างตอนนี้เราก็ขายได้อย่างเมื่อเมื่อเช้าโพสต์ไปตั้งแต่เข้ากองมาจนถึงป่านนี้เราได้สามสิบสองล้าน
อืม
นะซึ่งเราพูดได้เราใช้เราจ่ายภาษีทุกบาทนะครับเราพูดได้หมดเพราะบริษัทเราเป็นมหาชน
อืม
ซึ่งตามเป้าหมายเราอยากได้ห้าสิบล้านจนเสร็จการแข่งขันอย่างเงี้ยนะฮะในวันที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปดอย่างเงี้ยเราก็ตั้งใจที่ทำให้มีมูลค่าเพราะฉะนั้นอย่ามองข้ามว่ามันคือแบบกระจอกงอกง่อยหรือเปล่าหรือมันเป็นธรรมธรรมดาหรือเปล่าหรือมันเหมือนที่ไหนอะไรมันก็เหมือนก็ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าเราก็มี character ของเราก็เหมือนศิลปินทุกคนนะครับร้องเพลงได้เหมือนกันแต่ว่าศิลปินแต่ละคนก็ร้องเพลงแล้วดังไม่เท่ากัน
มีผลต่อการเข้ารอบไหมคะพี่วัด
มีผลกับการเข้ารอบไหมจิตพิสัยน่าจะไม่ดีฮะอันนี้พูดตรงๆนะครับเพราะว่าบริษัทต้องการคนที่มีพร้อมใช้จิตพิสัยค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ ต้องคุยกันเพราะว่าเราก็เป็นห่วงลูกค้าเราทุกคน นะฮะซึ่งตอนนี้น้องก็ยังไม่ส่งการบ้านลูกค้าค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะเพราะว่าการประกวดเราจำเป็นที่จะต้องทุกคนทำคลิป
อืม
นะฮะแล้วก็ทุกคนจะต้องลงโพสต์นะฮะแต่ว่าเราก็ให้ผู้ช่วยไปจัดการเมื่อเช้า report มาก็ยังอยู่เยอะหลายตัวทีเดียวเยอะเยอะเยอะอยู่ฮะ
จริง
เยอะอยู่แล้วก็ทีมก็บอกพยายามแล้วพยายามอีกพยายามแล้วพยายามอีกก็ไม่เป็นไรครับ
จริงๆพี่
ก็ว่าคนเราก็หลากหลายผมก็รับได้ฮะ
จริงๆพี่ณวัฒน์อยากคุยกับน้องโดยตรงว่ามันเกิดปัญหาตรงจุดไหนก่อน
ไม่ฮะไม่จำเป็นฮะไม่จำเป็นแล้วก็ขออนุญาตสื่อมวลชนไม่ต้องสัมภาษณ์น้องนะครับ
อ๋อ
โอเคฮะให้ดูจากน้องเขาดีกว่าเพราะว่าผมไม่เข้าใจว่าบางทีอาจจะ
อืม อืม
อยากได้แสงกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมมาโมเดลแบบนี้กันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเพราะว่าเผอิญอยู่ในกลุ่มเพื่อนสนิทของอ่าชุมพรด้วย
อืม อืม
นะฮะเห็นไปไหนไปไหนไปด้วยกันไม่ได้ตั้งข้อสังเกตนะครับแต่ว่ากำลังจะบอกว่าเออบางทีเราก็ต้องมองไปทุกเกมด้วยแล้วก็อยากจะบอกนิดนึงหลายๆคนเนี่ยที่บอกว่า พี ดี เทนางงามอ่า จริงๆถ้าเราจะให้ความยุติธรรมต้องสัมภาษณ์ พี ดี ด้วยนะ
อ๋อ
อ่าต้องสัมภาษณ์พี
พี่วัด
ดี ด้วย
พี่วัดค่ะ คือที่พี่วัดกำลังจะบอกก็คือว่าจริงๆแล้วคือบางคนถ้าเกิดน้องนางงามคนไหนที่จะหาคอนเทนต์หรือจะหาแสงให้ตัวเองก็คือควรหาให้มันดีกว่านี้อย่างนี้ถูกไหมคะ
ก็เราไม่ได้ตั้งใจว่าเขาจะหาแต่เพียงแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติทำแบบนี้ปั๊บอาจจะเป็นการทำด้วยความจริงใจจริงๆที่คิดอย่างนั้นจริงๆนะฮะแต่ว่าเราก็ไม่อยากให้กลายเป็นว่า คนทำไม่เหมือนคนอื่นในลักษณะของ การทำโจทย์
อืม
นะฮะการทำงานกลับกลายเป็นคนที่ มีสื่อไปสัมภาษณ์
อืม
อันนี้ก็เดี๋ยวจะเสียขวัญและกำลังใจคนทำงานดีๆทำไมไม่ไปตั้งกองสัมภาษณ์อย่างเช่นอ่ะคนที่ขายเยอะที่สุดนะฮะอย่างเช่นอ่ะลพบุรี
อืม
อ่าหรือวันนี้ทำไมแบบอุ้ยเอ่ออะไรนะปลายฟ้าหวยตรงเป๊ะเลยเป็นเจ้าแม่ นางจุดธูปในห้อง นาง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 จุดธูปในห้องแล้วธูปออกมาปังมาก
อืม
อ่าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งอะไรของนางอ่า อย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าอย่างนี้ถือว่าเป็นครีเอทีฟแบบอ่าไม่ทำให้ใคร damage ไม่ใครทำให้ใครสึกหรอ
พี่วัดคะที่ปีนี้คนมองส่วนใหญ่ว่านางงามส่วนใหญ่ปีนี้ที่มาประกวดมาหา engage ให้ตัวเองมากกว่าความกระหายมุมอะค่ะ
ต้องต้องยอมรับนะครับว่าจริงๆแล้วทุกคนก็กระหายมงแหละนะฮะอ่าส่วนมาก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เพียงแค่ว่าเนื่องจาก role model ของปีที่ผ่านมามันเป็น role model ที่คนไม่มงก็ดังได้
อืม
นะพอคนไม่มงก็ดังได้เนี่ยหรือคนไม่ได้ที่หนึ่งก็ดังได้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าทุกคนเข้ามาแล้ว จะมีทุกสิ่งทุกอย่างมากขึ้น ก็ดูอย่างทุกคนที่เข้ามาต้องยอมรับว่า Instagram ก็ดีนะฮะ follower ขึ้นขึ้นเร็วมาก ขึ้นเยอะเลย จากคนที่มา สามหมื่น สี่หมื่น ก็ทะลุแสน จากคนที่แบบมาเกือบแสนก็แสนกว่าไกลนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นกันไปอีกเพราะเหลืออีกสองสัปดาห์ครับผม ก็เป็นไปได้ที่ทำให้หลายคนคิดว่ามาทำให้คนรู้จักมากขึ้น แล้วก็รับงานได้ง่ายขึ้นนะครับ
อีกเรื่องหนึ่งค่ะพี่วัดเลยกับทางคลินิกได้มีการ
อ๋อครับผม
คุยอะไรยังไงกันบ้างไหมคะ
เอ่อคลินิกของผมผมได้ปลอบประโลมนะฮะเพราะว่าอย่างคลินิกของเราคือ สี่สิบห้า นะครับ เอส สี่สิบห้า เอาจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากให้ทุกคนคิดเพียงแค่นี้ใจเขาใจเรา ถ้าสักวันหนึ่งเนี่ยทาง Masterpiece เนี่ยเกิดมาเป็นสปอนเซอร์ของใครสักเจ้าหนึ่งนะครับแล้วเป็นสปอนเซอร์แต่เพียงผู้เดียว แล้ว เอส สี่สิบห้า เนี่ยไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ไม่ได้จ่ายเงินเลย เข้าไปในสถานที่แบบนั้น แล้วเอาไมโครโฟน เอส สี่สิบห้า ไป เอาทีมผลิตไปใส่ สี่ห้า คน แล้วก็ไปนั่งไล่สัมภาษณ์ทำคอนเทนต์อยู่บนเวทีต่างๆ แล้วไปตัดเป็นคลิปสั้นในหลายๆคลิปรวมถึงภาพนิ่ง เอาไปโพสต์แล้วก็แท็กเจ้าของเวทีแท็กอะไรอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสปอนเซอร์ อันเนี้ยผมว่าทาง Masterpiece น่าจะคิดได้กับกับความคิดว่าเขาเป็นเราเราเป็นเขาคุณจะรู้สึกยังไง แค่นี้ผมก็ว่าได้แล้ว ถ้าเกิดทำงานแบบมีจริยธรรมและจรรยาบรรณแค่นี้เองคิดออกนะครับผมเองก็ถ้าไม่จ่ายตังอะไรผมก็ไม่กล้า อันนี้พูดจริงๆนะฮะคนจ่ายตังเขาย่อมมีสิทธิ์ที่จะทำอะไรหลายๆอย่าง แต่ you get what you pay you don't get you don't do ทำไม่ได้นะฮะอันนี้สำคัญมากฝรั่งก็ถือกันมากนะฮะแต่อาจจะทำงานแบบลูกทุ่งไปหน่อยก็เข้าใจแต่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ไม่น่าเป็นไปได้
อืม
ก็อย่าให้เห็นอีกเด็ดขาดนะฮะเพราะว่าเราถือลิขสิทธิ์ คุณจะทำให้ใครก็แล้วแต่จะทำจมูกให้นางงาม benefit ที่คุณได้คุณตกลงกับนางงามนะฮะคุณไม่ได้ตกลงกับเรานะฮะนางงามรีวิวคุณนางงามแบบ before after นางงามให้ภาพไปโพสต์หรือนางงามจะชมจะเชียร์นั่นคือเรื่องสมัยที่คุณทำหรือคุณเป็นสปอนเซอร์สำหรับจังหวัด คุณก็ได้ benefit ในจังหวัด area คุณอยู่ territory อยู่เฉพาะในจังหวัด คุณไม่สามารถจะมาเคลมในระดับประเทศ เพราะระดับประเทศมี value ค่อนข้างสูง ต้องเข้าใจตามนี้แต่ว่าเหตุผลนี้ก็ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในชีวิตที่ผมทำงาน เขาจะมีคำว่ามารยาทครับ
อืม
อืม
อ่ะมาอีกประเด็นหนึ่งค่ะพี่ณวัฒน์ขากับการที่แบบว่าได้มีการเขาเรียกว่าเหมือนเลื่อนถ่ายหนังของอิงฟ้า
เรื่องแต่มันอย่างนี้มันมีผลกระทบหรือว่าเขาแจ้ง
อ๋อ
เออยังไงบ้างเอ่ย
มาเรายังไงบ้างครับผม
เรื่องของอิงฟ้าผมว่ามันเป็นเรื่องที่ delay ไปค่อนข้างเยอะนะครับ ขอคิวมาอีกทีหนึ่งตุลาพฤศจิกาตอนนี้นะฮะ
อืม
เอ่อเรื่องของเรื่องก็คือตามหนังสือฉบับนั้นแหละ แต่ว่าทางคุณจีน่านะครับผู้บริหารใหญ่สุดของ ที ดี เอช เนี่ยได้คุยกับผมอยู่ตลอดเวลา ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คืออย่างที่ พี พี แจ้งนะครับ คือความไม่พร้อมของ พี พี เองนะฮะที่จะอ่าอ่าจะสวมบทเป็นคนนี้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จี ดี เอช เขาจะมีความเชื่อจะต้องเป็นจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นในฉากเนี่ยจะมีการโกนศีรษะก็ต้องโกนจริงๆนะฮะซึ่งผมไม่รู้ว่าเขา communication กันแบบไหนนะอันนี้ไม่ใช่ part ของผม แต่ว่าณตอนนี้พอจะถ่ายจริงๆมันมีความเป็นไปไม่ได้ในบางโอกาส แล้วก็ เท่าที่ทราบก็คือจะต้องผิวคล้ำมาก เพราะว่าเป็นทำทำสวนใช่ไหมฮะ
อืม
สวนทุเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องผิวคล้ำก็ต้องตากแดดเยอะๆ
อืม
เพื่อฟอกผิวให้แบบคล้ำลงอะไรเงี้ยซึ่ง
อืม
ก็อาจจะมีปัญหาว่า แล้วก็น้องก็อาจจะยังพอ delay มาครั้งหนึ่งมันก็เลยติดคิว อิงฟ้าก็ไม่ได้แล้ว เพราะว่าเนื่องจากอิงฟ้าจะไปต่างประเทศแล้ว
อืม
นะฮะซึ่งตอนนี้ก็เริ่มเตรียมซ้อมคอนเสิร์ตแล้วก็ยังมีงานค้าง แล้วก็มีงานที่จะต้องอัดรายการหลังจากเสร็จนี้อีกนะครับเพราะฉะนั้นก็เลย delay กันไปเรื่อยๆ แต่ว่าโปรเจกต์ก็คงยังมี แต่ผมไม่รู้ว่า
อืม
สุดท้ายจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ open ไว้ตามที่ จี ดี เอช ก็ open แต่อิงฟ้ายังคงอยู่แน่นอน
อืม
นะฮะเพราะว่าเราทำสัญญากันไปแล้วแล้วเราก็โปรเจกต์นี้เนี่ยเขียนเรื่องมาเพื่อให้มีความเท่าเทียมทางด้านความแตกต่างทางเพศนะฮะโดยเป็นพื้นฐาน เพราะฉะนั้นเนี่ยหนังเรื่องนี้น่าจะเป็นหนังที่คอนเซปต์ดี แล้วเราก็คุยกันตั้งแต่เริ่มคอนเซปต์เริ่มเรื่องแล้วนะครับ ก็ถามว่าเสียหน้าไหม ไม่เสียหน้าแต่ว่าต้องยอมรับว่าเสียเวลา
อืม
นะครับ เพราะว่าเราให้คิวไปแล้วจันทบุรีอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ไปนะครับ แล้วเราให้คิวแม่ฮ่องสอนนะฮะอีกอย่างเงี้ยมันหายากมากที่น้อง จะแบบได้คิวยาวๆ สาม สี่ ห้า วันต่อเนื่อง ซึ่งเราต้อง cancel งานเยอะ แต่เราก็เข้าใจนะครับ คุยกับทาง จี ดี เอส แล้วเข้าใจดี เข้าใจดีถึงความเป็นมืออาชีพ ถ้าสวมวิญญาณไม่ร้อยเนี่ย ก็ไม่รู้นะ เรายังเรายังมองไม่ออก แต่ว่าเขาบอกว่ามันยังไม่ร้อยไม่ให้ทำ
อืมจริงๆในเดือนปลายปีนี้คือเขาเป็นคนบอกเรามาหรือว่าเราว่ามีคิวปลายปีเหลือให้เขา
ครับผมเป็นอย่างนี้จริงๆ ก็ตอนนี้ก็ทาง จี ดี เอส ก็ถามว่าเป็นไปได้ไหม ถ้าเกิดจะขอแบบพฤศจิกายนตุลาปลายตุลาหรือพฤศจิกาขอหน่อยนะมาทดแทนกัน
อืม
ตอนนี้ก็ขออนุญาตยกเลิกให้ไปทำอย่างอื่นได้ก่อนครับผม
อื
เจก็จะเห็นอิงฟ้าเนี่ยที่มาช่วยฝึกน้องๆนี่คือคิวที่จะต้องถ่าย
ม
ถ่ายภาพยนตร์ <laughs> ก็เลยดีใจส่วนหนึ่งนะฮะก็คืออ้าวโอเค
อืม อืม
น้องจะได้พักผ่อน แล้วก็มาดูน้องด้วยมาถ่ายทอดวิทยายุทธนะถึงความเป็น famous ให้กับน้องๆในรุ่นนี้ด้วยครับก็ถือว่าเป็นผลประกอบการไป
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวพออ่าอาทิตย์หน้างานก็จะเริ่มกลับมาหนักหนักเหมือนเดิมแล้วครับ
อืมจริงๆพอเอาคืนคิวมาแล้วมันกระทบต่อธุรกิจเรามากแค่ไหนเพราะว่าคนก็จะจองอิงฟ้าแบบข้ามเดือน
โอ้ เออคือจริง
ครึ่งปีกันอย่างนี้
ๆก็ไม่กล้าที่จะไปของานกลับมาคืน เพราะว่าปฏิเสธงานเยอะ อันนี้พูดจริง ๆ นะครับปฏิเสธงานเยอะ
อืม
หนึ่งในนั้นก็คืองานละครที่เราไม่ได้รับนะฮะแต่ไม่ขอเอ่ย ทุกคนก็คงจะรู้ว่าเออหลายคนก็อยากได้อิงฟ้าไปร่วมงานนะครับอันนี้พูดตรงๆ
อ่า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  อ่าใช่
เพราะว่ารู้ว่าหลังบ้านจะ support อิงฟ้าหนักมาก แล้วก็ถ้าละคร on ก็คงจะดีเรตติ้งเอ่ยแฟนคลับเอ่ยเทรนด์ทวิตเตอร์เอ่ยแต่มันให้ไม่ได้จริงๆ เพราะละครอย่างน้อยเลยอะสามวันต่อสัปดาห์
เออ
นะฮะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่คือคิวเล็กสุดแล้วนะฮะถ้าเกิดสมมุติว่าจันทร์ถึงพฤหัสนี้ไปกันใหญ่ ห้ามไปไหน สาม วันต่อสัปดาห์ซึ่งยากมาก ก็ต้องขออภัยก็ไม่ได้รับนะฮะ
อืม อืม
ก็มีงานอีเวนต์ในต่างจังหวัดก็ไม่ได้รับ
อืม
ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้รับ แล้วก็จะเอางานมาคืนก็ ยังไม่ได้เอามาคืน เพราะเนื่องจากว่าเป็นเป็นงานที่เลื่อนแล้วต้องเลื่อนเลย แล้วก็มีงานถ่ายแบบ ที่เอามาคืนได้บางส่วนครับ
อืมแล้วอย่างตอนนี้คือพอรู้ว่าน้องคืนคิวมาเขาคืนคิวมาที่กองเราเปิดรับจองไหมครับหรือว่า
อ๋อไม่ไม่ไม่รับแล้วฮะก็คือยังไงก็แล้วแต่น้องยาวๆไปถึงปลายปีเพียงแค่ว่าเราขยับอะไรขึ้นมาใช้ข้างบนแล้วก็ที่อเมริกาก็จะเพิ่มเมืองอีกเมืองหนึ่งแต่ผมก็ยังไม่ confirm ให้คือจะกลับมาเล่นที่ลาสเวกัสเป็นเมืองที่ห้าตอนนี้บัตรขายดีมากนะครับแต่ผมยังไม่ให้คิวนะฮะอันนี้เรื่องจริงนะครับแต่ผมยังไม่ได้ให้คิวเพราะเนื่องจากว่าผมขอคำนวณก่อนว่าต้นเดือนมิถุนาเรายังไม่กลับกรุงเทพได้ไหมถ้าได้จริงๆก็จะเพิ่มอีกเมืองหนึ่งที่ลาสเวกัส
อืม
ซึ่งเมืองแรกก็คือซาคราเมนเอ่อเมืองแรกก็เป็นซีแอตเทิลนะครับเราจะบินจากซีแอตเทิลมาลอสแอนเจลิสอันนี้เล่นใน hall ที่ลอสแอนเจลิสนะครับแล้วก็จะนั่งรถไปซาคราเมนโตอันนี้ก็จะเล่นในโรงแรมนะฮะที่เป็นคาสิโนนะครับแล้วก็จะบินข้ามไปดัลลัสจะเล่น outdoor เป็นปาร์ตี้เลยใหญ่เลย
อืม
นะฮะแล้วก็จะกลับมาลาสเวกัสถ้าคิวได้
อืม
นะครับซึ่งน้องไม่มีคิวแล้วก็เสียดายที่แบบ เราไม่ได้ไป งานสำคัญอีกงานหนึ่งก็คือ พูดไปแล้วก็เดี๋ยวจะหาว่านั่นก็ช่างมันเถอะอย่าพูดละกันเดี๋ยวหาว่าพูดไปเรื่อยเปื่อย
ชน งานชนใช่ไหมคะพี่วัดขา
ใช่
งานชนใช่ไหมคะเดินแบบ
งานที่เมืองคานสิบแปดถึงยี่สิบห้า
เดินแบบ
ก็คือเรามีคิวไปอเมริกาแล้วเราก็เสียดายขนลุกแล้วเราก็พยายามจะเลื่อนอเมริกาแต่ว่า มันเลื่อนยากแต่เราก็อยากจะไปแต่ว่ามันฉุกละหุกมากเขาก็เพิ่งแจ้งมาว่าโอเค อ <coughs> ยากให้ไป นะฮะเราก็เสียดายไม่ได้ไปนะฮะก็ดูคุณชมพู่ไปก่อนเพราะว่าใน list มีคุณชมพู่ไป <laughs> ใช่ไหม
มีคุณชมพู่มี
เอออะไรอย่างเงี้ย
ยา
อืม
นะฮะก็มีคุณแต่เสียดายไม่ได้ไปไม่เป็นไรครับเราไม่เราไม่ได้ผูกติดกับอะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะจะไปเดินที่ไหนเราก็ทำมาหากินเหมือนเดิม
อืม
นะฮะแต่ถ้ามีโอกาสคงได้กลับไปในถิ่นในแถบนั้นแน่ๆเพราะว่าถึงแม้ไม่ได้เดินก็จะมีงานอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ต้องเอาไปนินทากันนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าคุยอันนี้บอกตรงๆว่ามีมาติดต่อถ้าอยากดูก็ได้เอกสารแต่ยกเลิกแต่ยกเลิกคนในวงการก็น่าจะรู้นะติดต่อผ่านมาทางใคร
ใช่ รู้ค่ะ
นะฮะก็ติดแล้วก็ก็ต้องเสียดายคือ message ก็มีแบบไปไม่ได้จริงๆครับเสียดายมากแล้วงานวันแรกคือสิบแปด ถึงยี่สิบห้าเขาให้เลือกวันเดินผมบอกว่าขอเป็นสิบแปดได้วันเดียวผมจะบินผ่านยุโรปแล้วก็จากยุโรปเข้าซีแอตเทิลให้แต่ว่าสปอนเซอร์ที่จะไปอเมริกาก็เป็นสายการบิน อีว่าเอาพูดได้นะฮะไม่ได้ tie-in ซึ่งเขาบิน cross Pacific ผมก็กะว่าจะเอาตั๋วออก ออกเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเผอิญว่าสิบแปดก็ยังให้กันไม่ได้เพราะว่าเนื่องจากเป็นวันวันแรกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเอาเป็นว่าไม่อยากให้ใครต้องเหนื่อยไม่อยากให้ใครต้องรอไม่อยากให้ใครจะต้องอึดอัดก็บอกว่าไม่เป็นไรขอเป็นโอกาสหน้าเราก็สบาย นะฮะน้องก็สบายแล้วก็ทางทางคนประสานก็ไม่อึดอัดและฉุกละหุกกันไปครับ
ถ้าพี่พี่วัดคะจริงๆแล้วถ้ามองในอีกมุมถ้าสมมติว่ามันเคลียร์ได้วันเวลาลงตัวอะไรอย่างเงี้ยคือ
หรือถ้ามันสลับกันได้หรือว่ามัน
ถ้ามันสลับแบบมันแบบเป็น
เราพร้อมจะ
ความความคิดนี้คิดมาคิดมาเปลี่ยนคิดเปลี่ยนมาประมาณ สามสี่ วัน แต่ว่าเมื่อเช้านี้ตัดสินใจเด็ดขาดแล้ว บอกว่าไม่ต้องขอยกเลิกเลยดีกว่าฮะยกเลิกไปเลยยกเลิกยกเลิกโปรเจกต์ไปเลยก่อน ดีกว่าเพื่อซ้ายหรือขวาผมเป็นคนชัดเจนไปก่อนทางหนึ่งทางใด นะฮะซ้ายหรือขวาก็ทำให้มันเสร็จเป็นเรื่องๆไปนะฮะแต่ถ้าได้เนี่ยน่าจะได้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วอะไรเงี้ยก็คือแบบได้ก็โอเคแต่ถ้าเกิดยังรอว่า อย่างนี้จะได้ไหมอย่างนี้จะได้ไม่เอาดีกว่าเพราะว่า เดี๋ยวมันจะมีปัญหาเรื่องการเดินทาง เก <coughs> รงใจสปอนเซอร์สายการบินด้วยเพราะเราไม่ได้เป็นคนจ่ายนะฮะทางอเมริกาเป็นคนจ่ายซึ่งถ้าเราเปลี่ยนเรายินดีจะ support ด้วยตัวเราเองคือบินเองจ่ายเองนะฮะแต่เผอิญว่าไม่ไม่ทำดีกว่าเดี๋ยว เดี๋ยวจะงอนกันด้วยแล้วเดี๋ยวจะถึง delay ถึงช้าถึงแล้วเหนื่อยเดี๋ยว เดี๋ยวจะเป็นเรื่องอีกเปล่าๆเผื่อ flight delay อีกก็คิดแบบรอบคอบเพราะว่าเราต้องเล่นนะไปถึงรุ่งขึ้นก็เล่นเลยนะฮะที่ซีแอตเทิลครับเดี๋ยวจะพลาดครับ โอเคเนาะ
บอสครับวันนี้ในรอบชุดว่ายน้ำอยากเห็นนางงาม แบบไหนหรือว่าสไตล์ไหนไหมครับ
ครั้งแรกนะที่ถามเรื่องนางงามเนี่ย
ก็บอกแล้วว่าบ้าจ่างบ้าจ่างมิสแกรนด์ค่ะ
วันนี้อยากเห็นน้องๆในชุดว่ายน้ำแบบไหนไหมคะบอส
เอา เอาอ่าก็อยากเห็นตามสไตล์ที่พวกเราอยากเห็นแหละ อยากเห็นความเป็น confidence คือคือความมั่นใจในตัวเองในการเดินแล้วก็อยากเห็นทุกคนเนี่ยผมว่าทุกคนเขาไปซุ่ม ท่าเดิน signature walk ของใครของมันมาซึ่งอาจจะแบบมีทะแยงบ้างหมุนบ้างก็แล้วแต่นะครับต่างคนก็ต่างซุ่มผมว่าวันนี้น่าจะ enjoy ที่เราจะได้ดูโชว์ที่แบบไม่กดดันจนเกินไปเพราะว่า brief น้องเสร็จแล้วซ้อมรอบสุดท้ายเสร็จแล้วก็บอกว่าให้ทุกคนปล่อยวางอยากทำอะไร มั่นใจแล้วทำแต่ถ้าไม่มั่นใจอย่าทำให้เดินปกติก็ได้มันจะได้ไม่ก่อให้เกิดปัญหาขึ้นมันจะได้ไม่ก่อให้เกิดความละล้าละลังว่าเดินแล้วจะดีไหมเดินแล้วจะตกไหมเดินแล้วจะคว่ำไหมวันนี้ ผมว่าน่าจะเห็นแนวออกเซ็กซี่ แต่สิ่งสำคัญที่สุดวันนี้ใครรูปร่างพังเราก็กากบาทไปเลย พอมิสแกรนด์เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เรา test คือ B แรก body นะฮะอ่า B แรกอะ body อยู่แล้วซึ่ง body เราแก้ยากมากแก้ไม่ได้เช่นหัวเข่าสูงต่ำช่วงล่างไม่ balance ช่วงบนนะฮะหรือต้นขาใหญ่เกินแต่ต้นขาใหญ่เกินมันยังช่วยได้ถ้าเกิดสมมุติว่าสามารถสลายไขมันทันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้หุ่นคือตัวตั้งหุ่นพังคือลาก่อน
อุ้ย อุ้ย ฝั่งนู้นอะ
ลาก่อน
บอสครับวันนี้ฝากถึงลูกสาวสองคนในค่ะพิธีกรครั้งแรกเลยวันนี้คู่ด้วย
วันนี้วันนี้ก็กะจะขาย product ใหม่นะฮะ <laughs> ก็คือรับงานคู่สำหรับพิธีกรอีเวนต์ทั่วประเทศไทยฮะ หยอกฮะก็น้องก็อยากทำเผอิญว่าอย่างที่ทราบนะครับว่า cancel คิวหนังน้องก็เลยมีความฮึกเหิมอยากทำในนู่นทำนี่ทำนั่นเอาทำเลยจ้ะเธอวันนี้อิงฟ้าชาลอตก็จะเป็นพิธีกรคู่กันนะครับก็ให้อภัยน้องแต่เนิ่นๆนะครับเพราะว่าคนหนึ่งก็โบโบนะฮะบางทีลืมบ้างอะไรบ้างคนหนึ่งก็โกโก้นะฮะก็ถือว่าดูกันสนุกสนานแล้วกันอย่าไปซีเรียสนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเส้นทางแล้วก็จริงๆแล้วอิงฟ้ากำลังมีงานพิธีกรไม่รู้ใครรู้เรื่องนะฮะแต่รอให้เจ้าตัวเขาพูดดีกว่าหมายถึงเจ้าตัวเจ้าของงาน อิงฟ้าจะมีพิธีกรประจำเป็นรายการนะฮะ เป็นพิธีกรเริ่มอัดแล้วครับแต่ไม่บอกรายการอะไร ตอนนี้สบายเลยรายการนี้มาขอคิวอัดเดือนหนึ่งสองรอบใช่ไหมตอนนี้สบายเลยครับ
ช่องมากหรือช่องน้อยครับ
ไม่ไม่บอกอุ้ยไม่เอาทีวีสิแต่ว่าเป็นรายการดัง เออรายการระเบิดอะดัง
พิธีกรเขาก็ดังด้วย
เออ
เออล้อเล่นหยอกหยอกหยอกอะไรล่ะ บอกไหมเอาบอกไหม
บอกเลยค่ะบอส
บอกเลยค่ะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วค่ะบอสบอก
ไหนๆก็ไหนๆแล้วค่ะบ๊ะจ่างอยากรู้ค่ะ
โอเค ก็ วูดดี้ครับ <laughs> ก็เป็นประจำอยู่นะฮะเป็นประจำแล้วก็แล้วก็เป็นรายการที่ขึ้นใหม่อ่าน้องเป็นพิธีกรเดี่ยวนะ
ว้าย
ทุกอ่าสัญญาเราก็ขอทำแค่ปีเดียวก่อน <laughs> ยาวๆปีหนึ่งครับยาวๆเลยยาวๆ
อย่างนี้บอสจะไปเป็นแขกรับเชิญให้ลูกสาวไหมคะ
ก็เห็นเขาจองคิวผู้ชนะ กับผมหลังจากประกวดเสร็จแล้วคิดดูไปนั่งให้อิงฟ้าสัมภาษณ์ <laughs> ไม่คงจะแปลกนะ เออแต่น้องได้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 อัดไปหลายเทปแล้วนะแอบอัด
อ่า
เออบอกแล้วให้พูดก่อนวูดดี้
เป็นยัง
วูดดี้ก็มัวแต่ยุ่งอยู่
เป็นยังไง พี่พี่วัดพอได้ดูไหมครับเป็นยังไงบ้างคะกับบทบาทของอิงฟ้าที่เป็น
ไม่ผมว่าอย่างนี้นะ
บทบาทใหม่
อิงฟ้าเป็นผู้หญิงที่หายาก เป็นผู้หญิงที่ปลอมตัวได้เก่งมาก จะเป็นนักร้องลูกทุ่งก็ออกเป็นลูกทุ่งแบบพุ่มพวงเลยจริตจะร้องเพลงสากลก็บิยอนเซ่นะฮะจะเต้นก็กลายเป็นสากล นะฮะจะเล่นซีรีส์จะเล่นแบบยูริ จูบบอกว่าเอาประมาณว่าแค่ปากชนปากที่เพิ่งออกไปวันศุกร์นี้
วาย อืม
มันไม่ได้ชนแค่ปากมันไป
วาย
มันไปถึงอย่างอื่นเลย
วาย
เพราะเขาบอกว่าถ้าเล่นให้ถึงมันต้องรู้สึกว่าใช่ อย่างเงี้ยเป็นต้นแล้วน้องเป็นพิธีกรก็ก็เป็นพิธีกรสไตล์อิงฟ้าวราหะครับ แล้วก็ดีใจตรงที่น้องทำอะไรก็ก็ดีใจนะครับทำได้เร็วนะฮะถ่ายปกหนังสือก็เร็วถ่ายโฆษณาหลายๆตัวที่เป็นโฆษณาตัวใหญ่ๆอ่ะเพิ่งจะถ่ายเสร็จไม่นานเองนะนะฮะที่กำลังขายดิบขายดีนะยังไม่ได้เปิดตัวเป็นทางการเลยถ่ายแค่ไม่กี่ชั่วโมงเองนะหนังโฆษณาน้องปลอมตัวเก่งมากครับอันนี้ต้องยอมรับว่าน้องปลอมตัวเก่งมากครับ ฝากด้วยนะครับเร็วๆนี้จะเริ่มออนแล้วนะครับตอนนี้เขาสต็อกให้พอก่อนเดี๋ยวเขานึกว่าคิวอิงฟ้าจะโดดไปต่างประเทศนานคิดว่าจะไม่พอ stock shot นะครับเดี๋ยวจะเริ่มนะครับ ขอบคุณนะครับ
ไอ insert แป๊บนึงนะคะพี่วัด
อินเสิร์ตแป๊บนึงครับพี่วัด